วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าตอนนี้นะครับ The Great Crossbreed นะครับมีปั้นปลาตัวไหนสวยๆนะครับเดี๋ยวไปชมตอนปลากำลังว่ายน้ำในตู้กันเลยนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ซีแซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
มาครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาชมว่าตอนนี้ The Great Crossbreed นะครับมีปั้นปลาตัวไหนสวยๆกันอยู่บ้างนะครับนี่เดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกที่เราจะพาชมในวันนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด flowerhorn นะครับทุกคนนี่ตัวนี้แดงๆหัวเด้งๆกันไปเลยนะครับ นี่หัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้มีโอกาส potential ที่หัวมันจะระเบิดระเบ้อนะครับใหญ่มากๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือสีแดงบริเวณหัวเนี่ยต้องบอกว่าแดงสดมากๆนะครับนี่สวยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่เราจะพาชมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ นะครับตัวนี้เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณ4นิ้วนะครับเรากำลังปั้นกันอยู่ นะครับ ตัวนี้ถือว่าแบบสวยสุดๆนะครับรายละเอียดดีมากนะครับมุกหัวเส้นใหญ่นะครับรายละเอียดมุกข้างตัวใช้ได้ทรง body การยืนน้ำนะครับขนาดหัว perfect มากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบปลาทรงนี้มากๆเลยนะครับทุกคน นี่นะครับก็เป็นตัวที่เรากำลังซุ่มปั้นอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูปลาลอกกันบ้าง นี่เจ้าตัวนี้เป็น หนึ่งในปลาลอกนะครับที่มีไม่กี่ตัวในตอนนี้ของที่ฟาร์มเรานะครับตัวนี้มีลูกค้า ปิดไปแล้วนะครับ นี่แต่ว่าเรารอวันส่งนะครับก็เลยดูแลไว้ให้ลูกค้าก่อนนะครับเจ้าตัวนี้เป็นปลาสายเลือด F2 นะเป็นปลาลอกนะครับขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก 3.5 นิ้วนะครับ 3.5 นิ้วนี่สีสดหัวสวยนะครับรายละเอียดดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ไปดูตัวต่อไปกัน ตัวนี้นะครับ เป็นปลาที่เหมือนจะลอกแต่ว่าเนื้อมันยังดำอยู่นะครับคือปลาตัวไหนที่มันมีโอกาสลอกกับเนื้อมันจะแบบเป็นเขม่าดำๆแบบนี้ นะครับแล้วหางมันเปิดใสแล้วนะครับ คือตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรากำลังปั้นแล้วเดี๋ยวรอดูทิศทางรอดูวี่แววว่าเอ้ยเขาจะลอกไหมนะครับตัวนี้เป็นปลาสายเลือด F2 นะครับ นี่ ไปดูตัวต่อไปกัน เจ้าตัวนี้นะครับเป็นปลา สายเลือด F2 อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ขนาดตัวตอนนี้นะครับอยู่ประมาณสัก 4 นิ้ว นะครับ 3.5 ถึง 4 นิ้ว ทรงแบบกระชับนะครับ หัวเด้งหัวใหญ่นะครับ มุกข้ามหัวแต่ว่ามุกตรงบริเวณหัวเนี่ยมันตามไม่ทันกับขนาดหัวมันก็เลยเป็นแบบ เป็นลายมุกนะครับ ยังไม่เงาสามารถเสริมอาหารเร่งมุกได้นะครับ ตัวนี้ นะ ตัวข้างๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็รายละเอียดดีสวยนะครับ มีสีตาเหลืองด้วยนะครับ หัวใหญ่เห็นไหมฮะ แล้วก็มุกหน้าหัวเนี่ยก็เป็นลายมุกนะครับ มุกยังไม่เงานะครับ ก็ต้องเสริมเร่งมุกกันอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ body แบบ ทรงสวยมากๆนะครับ body firm สุดๆนะครับ ถือว่ารายละเอียดดีมากๆนะครับ มา อันนี้วันนี้เราจะพาชมทุกตัวเลยนะ ในบริเวณตู้วิ่งเนี่ย นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่รายละเอียดดีนะครับ เนี่ยนะครับเกรดดีมากๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังไล่หัวอยู่หัวกำลังเดินแล้ว นะครับ มุกขาวเงา นะครับ นี่ ดูทุกคนดูนะครับ marking เป็นเส้นตรงด้วยนะครับ คือรายละเอียดดีมากๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าหัวมาเป็นลูกนะ สนุกเลยครับทุกคน แล้วก็มุกข้ามหน้าข้ามดั้งด้วยนะครับ ทั้งหมดที่พาชมเนี่ยยกเว้นตัวแรกเป็นปลาสายเลือด F2 ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เรากำลัง ปั้นอยู่นะครับ ตัวต่อมาเป็นปลาเน้นสี two-tone บ้างนะครับ แดง two-tone นี่แต่ว่ามุกก็ไม่ได้ด้อยเลยนะ มุกที่หัวเนี่ยสำหรับเจ้าตัวเนี้ย นะครับ มุกที่หัวเนี่ยสวยมากๆนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับ มุกเงาขาว นะครับ สีเนื้อสี body เนี่ยก็แดง two-tone สวยสุดๆนะครับ ตัวนี้ผมคือโดยส่วนตัวผมชอบปลามุก แต่ว่าผมก็อยากให้ปลามุกอะมันมีสีด้วยนะครับ ก็เนี่ยลักษณะเนี้ยโดนใจสุดๆนะครับ นี่นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าตัวนี้ยังผอมไปหน่อยนะครับ สังเกตว่าปลาผอมคือปลาเนี่ย body มันจะแบบบางๆ แห้งๆนะครับ วิธีการเสริมก็คือเดี๋ยวเราเสริมอาหารที่มันมีโปรตีนสูงนะครับ ตัวเฮลค็อกกระปุกเขียวเสริมได้นะครับ หรือว่าเราจะให้เป็นอาหารสดพวกไรทะเลหรือว่าหนอนแดงนะครับ ก็ให้ได้ นะครับ นี่ เจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาเนื้อ two-tone นะครับ แต่ต้องรอให้ body มัน firm หน่อย มาถึงตัวนี้ ตัวนี้นี่เป็นปลาที่เราซุ่มปั้นเลยนะ แต่ว่าหัวยังไม่มา แต่ถ้าหัวมานี่ก็คือสนุกเลยครับทุกคน รายละเอียดดีมากๆนะครับ รายละเอียดดีมากๆนะ มุกที่หน้ามุกข้างตัวนะครับ ดีหมดนะครับ เนี่ยรอหัว นะครับ รอหัวเดิน นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บพัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ มา ตัวข้างล่าง ตัวนี้นะครับเป็นปลาสายเลือด F2 อีก1ตัวนะครับทุกคนเป็นปลาสายเลือด F2 อีก1ตัวนะครับรายละเอียดดีมุกสวยนะครับแต่ว่ายังดูแบบตื่นตื่นตู้อยู่เพราะว่าเพิ่งมาจากช่องกั้น นะครับเนี่ยมุกหัวสวยมุกข้างตัวสวย นะครับหัว turn แล้ว นะครับรอให้มันแบบคึกๆหน่อย นะครับน่าจะปั้นสนุกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มา ตัวนี้ก็เป็น F2 อีกตัวหนึ่งนะที่หัวเด้งแล้วนะครับ รายละเอียดอาจจะสู้ตัวก่อนๆไม่ได้แต่ว่าก็ทรงสวย นะครับตัวนี้ไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ แล้วก็ตัวนี้มา ตัวนี้เป็นปลามุกครับทุกคนตัวนี้เป็นปลามุก เป็นปลาที่ทำให้ผมนึกถึงปลาที่ผมเคยส่งประกวด แล้วได้รางวัลถ้วยใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยได้เนาะของ The Great เนี่ย ถ้วยที่2นะครับจากงานประกวดเนี่ยตอนเด็กๆคือทรงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หัวแบบนี้เลยนะครับหัวไม่ได้ใหญ่แต่พอแบบไซส์ใหญ่อ่ะ 6-7 นิ้วอ่ะ หัวนี่มาแบบระเบิดมากๆแล้วก็มุก ถ้าเกิดว่ามุกเล็กๆมาแบบเนี้ยตอนโตไม่ต้องกลัวเลยว่ามุกมันจะกลายเป็นเส้นเล็กนะครับ นะเนี่ยสวยมากๆนะครับ ต้องอัดให้ firm หน่อยนะครับ นี่ก็พาชมเกือบทุกตัวแล้ว มีปลาลอกอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังตื่นๆอยู่เพิ่งย้ายมาจากตู้เล็กนะครับมาอยู่ตู้ 48 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาลอกสายเลือด F2 นะครับ ตาขาวรายละเอียดข้างตัวดีนะครับแต่ว่าหัวมันกำลัง drop อยู่นะครับแล้วก็ มันยังตื่นนะครับก็ กำลังปั้นมันอยู่นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยพาชม ปลาทุกตู้เลยที่เรากำลังปั้นอยู่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแค่มาอัปเดตให้ทุกคนดูว่าตอนนี้ The Great Crossbreed กำลังปั้นปลาตัวไหนสวยๆยังไงอยู่บ้างนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตาม channel ของเราด้วยนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนื้อหาดีๆแน่นอนจัดเต็มสำหรับช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
หลอดไฟ Eco Plus เปิดตัวแล้ววันนี้ หลอดไฟที่จะช่วยทำให้ปลาสวยน้ำใส ที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยนดูเป็นธรรมชาติ ในราคาสุดประหยัด โดยมีระบบระบายความร้อนอย่างรวดเร็วด้วย Fast Cooling Gel และอลูมิเนียม เหมาะสำหรับปลาสวยงามทุกชนิด ขนาดหลอดไฟมีตั้งแต่ตู้ 24 นิ้ว 30 นิ้ว 36 นิ้ว 48 นิ้ว และ 60 นิ้ว สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ a r o p l u s ทั่วประเทศ